สถานที่ตรงนี้ซึ่งด้านหลังดิฉันจะเป็น ท่าเกษตร ตรงนี้ก็คือโป๊ะเรือท่าเกษตรค่ะ ที่ด้านหลังเมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นตลาดขิง เขาจะเอาขิงมาขึ้นตรงริมคลองเนี่ยค่ะ แล้วก็ เอามาล้างทำความสะอาด พอล้างเสร็จเขาจะซอยดอง แล้วก็ซอย เพื่อส่งให้กับผู้บริโภค แต่สำหรับตอนนี้ เขาย้ายสถานที่ทำไปเกือบถึงวัดม่วง เดี๋ยว วันนี้อาจจะไปถ่ายทำให้อาจจะนะคะ จะไปถ่ายทำให้ชมค่ะ ตอนนี้เหลือแต่ความว่างเปล่า เงียบสงบมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้เรือสัญจรเยอะแยะเลย เอาสิ่งของมาส่งที่ท่าเกษตรนี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่รับสินค้า มาจากบางยาง มาจากกระทุ่มแบน